สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนัทในรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คิดถึงโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมล่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องคำควบกล้ำและคำที่มีอักษรนำ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย คุณครูเคยสอนไปบ้างแล้ว ว่าคำควบกล้ำและคำที่มีอักษรนำเป็นยังไง เด็กๆจำได้ไหมนะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยดีกว่า ก่อนเรียน คุณครูมีพี่เด็กชายคนนึง มาให้เด็กๆดูว่าจะให้เด็กๆเนี่ยพาลูกหมีไปหาแม่หมี โดยผ่านคำควบกล้ำเท่านั้นนะครับ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าพี่ผู้ชายคุณครูพูดว่าให้เด็กๆเนี่ยพาลูกหมีไปหาแม่หมีโดยผ่านคำควบกล้ำเท่านั้นนะ เด็กๆมาดูคำแรกกันเลยคำแรกอ่านว่าอะไรนะ คำแรกอ่านว่าทรายทรายแล้วก็ไป เรือ เรือแล้วก็ไป กวน กวนแล้วก็เล่น เล่นแล้วก็วัว ต่อไปแถวที่สองนะคะคำที่หนึ่งยา ขวด ใกล้ หญิง เร็ว แถวที่สามนะคะ พาน ห่วง ปลื้ม สมุด ร้าน แถวที่สี่นะคะ ลบ พุ อาราม วาด สะ เอ๊ะ แล้วคำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้ล่ะคะคุณครู เด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลย ว่าคำควบกล้ำคืออะไร คำควบกล้ำนะคะเด็กๆก็คือ พยัญชนะสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะสองตัวพร้อมกัน คำควบกล้ำจะมีเพียง3ตัวเท่านั้นที่เราจะใช้พยัญชนะควบกล้ำนะลูก พยัญชนะควบกล้ำเราจะใช้เพียง3ตัว คือรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวน เราจะใช้เพียง3ตัวเท่านั้นนะคะ อีกรอบนะคะ คือรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวน ต่อไป พยัญชนะควบกล้ำนะลูก มันแบ่งได้เป็น2ประเภท คือคำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ เดี๋ยวเราลองมาดูคำควบกล้ำแท้กันก่อนเลย คำควบกล้ำแท้คืออะไร คำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่ผสมพยัญชนะ2ตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงก็อ่านพร้อมกัน จะไม่อ่านตัวใดตัวหนึ่งนะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ควบกล้ำแท้ คือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกันเท่านั้น และก็ต้องอ่านออกเสียงพร้อมกัน เช่นคำว่าพริก เด็กๆเห็นไหมคะ พริก อะไรเป็นพยัญชนะควบกล้ำลูก ดูสิคะรูปแรก พริก อะไรเป็นพยัญชนะควบกล้ำคะตัวรอ เรือ เก่งมากก็คือพอรออีกอพริก เห็นไหมคะ ต่อไปคำที่สองคือรูป กอง เก่งมาก กองคือพยัญชนะอะไรควบกล้ำลูก เอ๊ะอะไรนะ เก่งมากค่ะ กองก็คือตัวลอลิง สะกดว่ายังไงนะ กอลอองอกอง เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เอาลอลิงเข้ามาควบกล้ำในตัวสะกด จะอ่านเป็นกองอกอง ความหมายเปลี่ยนไหมลูก เปลี่ยน เพราะว่าเราเอาลอลิงมาควบกล้ำปุ๊บ เราจะสะกดกอลอองอกอง ก็คือกองที่ใช้ตี แต่ถ้าไม่มีลอลิงปุ๊บ จะเป็นกองดินกองทรายกองหินอะไรไปเลย เห็นไหมคะ ต่อไป เรามาดูคำที่สาม คำที่สามคือคำว่าของขวัญ เอ้าคุณครู ของขวัญมันเป็นสองพยางค์ แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าคำควบกล้ำมันอยู่พยางค์ไหน เด็กๆลองดูสิคะ ว่าคำควบกล้ำมันอยู่พยางค์ที่เท่าไหร่ เอ๊ะ มันอยู่พยางค์ที่เท่าไหร่นะ ของขวัญตัวอะไรสะกดนะลูก วอแหวนเก่งมากก็คือ ขอวออะนอขวัญ เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไป คุณครูมีตัวอย่างประโยคคำควบกล้ำแท้ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย คุณครูมีมาให้ทั้งหมด 4 ประโยค ประโยคที่ 1 เด็กๆดูรูปที่ 1 นะคะ รูปเด็กผู้ชาย อ่านพร้อมกันเลย 1 2 3 ตรีช่วยแม่กวาดบ้าน อีกหนึ่งรอบนะคะ ตีช่วยแม่กวาดบ้าน เด็กๆเห็นไหมคะ คำที่คุณครูเน้นเป็นสีแดง คือคำควบกล้ำแท้ เพราะมันออกเสียงไปพร้อมกัน และผสมสระเดียวกัน เด็กๆดูนะคำว่าตรี ตี ถ้าเราไม่ผสมรอเรือ ตีจะเปลี่ยนเป็นตออี ตี ความหมายเปลี่ยนทันทีจะเป็นตีคนตียุง ตบตีกัน เห็นไหมคะ ว่าความหมายจะเปลี่ยนไป แต่ถ้ามีรอเรือเข้ามา เราจะใช้เป็นชื่อคนก็ได้ หรือจะใช้เป็นไมตรีก็ได้ เห็นไหมคะ ว่าความหมายมัน เปลี่ยนไป ต่อไปคำว่ากวาด กวอาด กวาด เห็นไหมคะ ว่ามันผสมสระเดียวกันและออกเสียงไปพร้อมกัน เด็กๆลองอ่านสิคะแบบไม่อ่านวอแหวน ลองสิ จะอ่านเป็นกวาดไหม เป็นไหมลูก ไม่เป็น เก่งมาก มันจะอ่านเป็น กาด เห็นไหมคะ ถ้ามันอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวที่1กับพยัญชนะตัวที่2หรือพยัญชนะควบกล้ำของเราเนี่ยไปพร้อมกัน มันจะเรียกว่าคำควบกล้ำแท้ทันที เอ๊ะยังไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคที่2กัน เด็กๆมาดูรูปเด็กน้อยนะคะ กับรูปผู้หญิง ก็คืออ่านพร้อมกันนะ 1 2 3 แม่ปลุกครีมให้ตื่นไปโรงเรียน อีกหนึ่งรอบนะคะ แม่ปลุกครีมให้ตื่นไปโรงเรียน เด็กๆเห็นไหมคะคำที่คุณครูเน้นตัวสีแดงไว้ คือคำควบกล้ำทั้งหมด ก็คือคำว่าปลุกกับคำว่าครีม เห็นไหมคะ ต่อไปประโยคที่3น้าพริ้งทำอาหารอยู่ในครัว น้าพริ้งทำอาหารอยู่ในครัว เห็นไหมคะคำควบกล้ำคือคำว่า พริ้งกับคำว่าครัว เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ เปรี้ยวมีความสุขที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัว อีกหนึ่งรอบนะคะ เปรี้ยวมีความสุขที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัว เอ๊ะคำควบกล้ำคือคำว่าอะไรบ้างนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ คำควบกล้ำคือคำว่าเปรี้ยว เพราะอะไรควบกล้ำกันลูกปอกับรอเรือ เก่งมาก ต่อไปคือคำว่าครอบครัว คือตัวอะไรควบกล้ำกันนะ ก็คือคอควายกับตัวรอเรือ เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันก่อนนะคะ ว่าคำควบกล้ำแท้คืออะไร คำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่ผสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะไปพร้อมกันนะคะ ต่อไป เรามาดูคำควบไม่แท้กันบ้าง คำควบกล้ำไม่แท้คืออะไร ถ้าเราอยากรู้แล้ว เราไปเรียนกันเลย คำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน แต่อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวแรกเท่านั้น หรือเสียงที่เราอ่านจะเปลี่ยนไปเลย อีกหนึ่งรอบนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ คือ คำที่ประสมพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน แต่อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวแรก หรือ อ่านแล้วเปลี่ยนเสียงไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ข้อ 1 คำควบกล้ำไม่แท้ อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวแรก เมื่อพยัญชนะตำแหน่งนี้คือจำไว้นะคะ มีพยัญชนะ 4 ตัวนะ จอจาน ซอโซ่ สอศาลา แล้วก็สอเสือ ถ้าพยัญชนะ 4 ตัวนี้ผสมกับรอเรือ เสียงจะออกเพียงพยัญชนะตัวแรกเท่านั้น อีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้ามีพยัญชนะจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบกล้ำหรือประสมกับรอเรือ ถ้ามันควบกล้ำกับรอเรือนะ มันจะอ่านแค่พยัญชนะแรกตัวเดียว ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างที่คุณครูให้กันเลย คำที่ 1 อ่านว่า จริงใจ เด็กๆเห็นไหมคะคำอ่านจะเป็นจออีงอ จริง ไม่มีรอเรือ เห็นไหมคะว่ามันจะอ่านเป็นเพียงพยัญชนะตัวแรกตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัว จอจาน มาดูคำที่สองกันบ้าง คำที่สองคือคำว่า ศีรษะ อ่านว่า ศีรษะ ก็คือสออีสี ไม่ได้อ่านเหมือนคำเขียน คำเขียนมันคือสอรออีสี แต่คำอ่านมันจะอ่านแค่สออีสีธรรมดา เห็นไหมคะว่ามันจะอ่านเพียงพยัญชนะตัวแรกเพียงตัวเดียวเท่านั้น ต่อไปคำที่สามสระน้ำ สระน้ำก็อ่านว่าสระน้ำ เห็นไหมคะคำเขียนมันมีสอรออะสะ มันควบกล้ำรอเรือไปด้วยเห็นไหมคะ แต่เวลาอ่านมันอ่านแค่สออะสะ เห็นไหมคะ เด็กๆจำไว้นะ ถ้ามันมีพยัญชนะ จอจาน ซอโซ่ สอศาลา แล้วก็สอเสือ ถ้าควบกล้ำกับรอเรือเมื่อไหร่ มันจะเป็นควบกล้ำไม่แท้ทันที เพราะมันอ่านเพียงพยัญชนะตัวแรกตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไป เรามาดูแบบที่อ่านแล้วเปลี่ยนเสียงไปเลย มาดูนะคะ แบบที่อ่านแล้วเปลี่ยนเสียงไปเลย ก็คือพยัญชนะตัวแรกจะเป็นทอทหาร จำไว้นะ ถ้ามีทอทหารควบกล้ำกับรอเรือเมื่อไหร่ จะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ทันที อีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าทอทหารประสมกับรอเรือเมื่อไหร่ จะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ทันที ตัวอย่างข้อที่1มาดูรูปแรกกันเลย รูปแรกอ่านว่าหาดทราย อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านว่าหาดทราย เด็กๆสังเกตไหมคะคำว่าทราย ทรายมันทอรอควบกล้ำกันเห็นไหมลูก ทอรออายอทราย มันอ่านออกเสียงทอทหารกับรอเรือไหมคะ ไม่อ่าน มันอ่านออกเสียงตัว ซอโซ่ก็เป็นซออายอทราย เห็นไหมคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างภาพที่สองคือคำว่าสุดโทม สุดโทมเห็นไหมคะทอทหารกับรอเรือควบกล้ำกันอีกแล้ว แต่มันอ่านออกเสียงทอทหารกับรอเรือไหมคะ ไม่อ่าน เก่งมาก มันอ่านออกเสียงเป็นตัว ซอโซ่ เห็นไหมคะ ต่อไป ข้อที่3คือคำว่า นกอินทรี นกอินทรีสังเกตไหมคะว่าคำว่าซีตัวอะไรควบกล้ำกันอีกแล้ว คือตัวทอทหารกับตัวรอเรืออ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่เก่งมากค่ะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าจะมีคำบางคำที่เมื่อทอทหารควบกล้ำกับรอเรือจะเป็นคำควบกล้ำแท้ เพราะว่าถ้ามันควบกล้ำกับรอเรือแล้วไม่อ่านออกเสียงซอโซ่ มันจะกลายเป็นควบกล้ำแท้ทันที เช่นคำว่า นิทา เด็กๆเห็นไหมคะคำว่าทา ก็คือทอทหารกับรอเรือควบกล้ำกัน มันออกเสียงตัวรอเรือด้วย เราจะเรียกว่ามันเป็นคำควบกล้ำแท้ทันที ดูคำที่สองนะคะคำว่าทรัมเป็ต ทำเป็ดมันควบกล้ำทอทหารกับรอเรือ มันออกเสียงรอเรือด้วย มันจะกลายเป็นคำควบกล้ำแท้ทันที แต่ถ้ามันออกเสียงเป็นซอโซ่เมื่อไหร่ มันจะเป็นควบกล้ำแท้ไหมคะ ไม่เป็น เก่งมากค่ะ ถ้ามันออกเสียงซอโซ่จะไม่เป็นคำควบกล้ำแท้ แต่ถ้ามันอ่านออกเสียงตัวรอเรือไปด้วย จะเป็นคำควบกล้ำแท้ทันทีนะคะเด็กๆ ต่อไป คุณครูมีตัวอย่างประโยคคำที่มีคำควบกล้ำไม่แท้มาให้เด็กๆดูทั้งหมด 4 ประโยคนะคะ ประโยคที่ 1 เขาเศร้ามากที่แมวของเขาตาย เด็กๆสังเกตไหมคะคำว่าเศร้า มันเป็นตัวอะไรควบกล้ำกันลูกสอศาลากับตัวรอเรือ เด็กๆลืมไปหรือยังนะ ถ้ามันมีพยัญชนะ 4 ตัว คือตัวจอจาน ซอโซ่ สอศาลา แล้วก็สอเสือ ถ้ามันควบกล้ำกับรอเรือเมื่อไหร่ มันจะออกเสียงพยัญชนะตัวแรกเพียงตัวเดียว เช่นเดียวกับคำว่าเศร้า เห็นไหมคะเศร้ามันออกเสียงเป็นตัวสอเสือสอเอาเสาเสาไม่โทเศร้า มันไม่ได้ออกเสียงตัวรอเรือเลย ดังนั้นมันเป็นคำควบกล้ำแท้ไหมคะ ไม่เป็นเก่งมาก ต่อไปประโยคที่ 2 คือคำว่า เมส่งน้ำพระในวันสงกรานต์เมส่งน้ำพระในวันสงกรานต์เด็กๆสังเกตไหมคะ ตัวสอเสือกับตัวรอเรือควบกล้ำกันอีกแล้ว ถ้ามันควบกล้ำกัน มันจะออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวแรกเพียงตัวเดียวเท่านั้น ต่อไป ประโยคที่ 3 พี่หนิงใส่สร้อยสวย พี่หนิงใส่สร้อยสวย สังเกตไหมคะ ว่าคำว่าสร้อย ผสมกับตัวอะไรอีกแล้วสอเสือกับตัวรอเรือควบกล้ำกันอีกแล้ว ดังนั้นมันจะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ประโยคที่ 4 ปริมชอบกินพุทราแต่คราวนี้เป็นตัวอะไรควบกล้ำกันลูกทอทหารกับตัวรอเรือ เห็นไหมคะทอทหารกับตัวรอเรือ ถ้าออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ ควบกล้ำแท้ไหมลูก ไม่แท้ เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคำควบกล้ำไม่แท้ จะมีพยัญชนะอยู่ทั้งหมด 5 ตัว ที่ควบกล้ำกับรอเรือแล้วจะไม่แท้ เรามาดู 4 ตัวแรกกันก่อน 4 ตัวแรกคือตัวจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ถ้าควบกล้ำกับรอเรือจะไม่แท้ทันที เพราะอ่านออกเสียงเพียงพยัญชนะตัวแรกเพียงตัวเดียว อีกหนึ่งตัวก็คือตัวทอทหาร ถ้าควบกล้ำกับรอเรือ แล้วออกเสียงซอโซ่เมื่อไหร่ จะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ทันที แต่ถ้ามันควบกล้ำกันแล้ว ระหว่างทอทหารกับรอเรือ ถ้าอ่านออกเสียงรอเรือไปด้วย จะเป็นควบกล้ำแท้ทันที เด็กๆอย่างงนะคะ เด็กๆต้องจำเทคนิคนี้ไว้ดีๆ แล้วเด็กๆจะทำได้แน่นอน ไปเรามาเรียนเรื่องอักษรนำกันบ้าง อักษรนำเด็กๆลืมไปหรือยังคะ อักษรนำจะมีอยู่2อย่างก็คือหอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยว และอนำยอ อนำยอมีอยู่กี่คำนะ มีคำว่า ยา ยู ยาง อยาก แต่อักษรนำมันแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะ ก็คือ1อ่านออกเสียงทั้งสองพยางค์คือตัวแรกตัวอย่างแรกนะ สมุด อ่านว่าสมุด คำที่สองขนุน อ่านว่าขนุน คำที่สามอร่อย อ่านว่าอร่อย เด็กๆเห็นไหมคะคำว่าสมุดมีหอหีบมานำมอม้า มอม้าอยู่ในอักษรต่ำถูกต้องต่อไปขนุน มีหอหีบมานำนอหนู นอหนูอยู่ในอักษรต่ำถูกต้อง ต่อไปอร่อย อร่อยหอหีบมานำตัวรอเรืออยู่ในอักษรต่ำเก่งมาก เห็นไหมคะ ว่าหอหีบจะนำเฉพาะอักษรต่ำเท่านั้น แต่มันจะออกเสียงทั้งสองพยางค์นะคะ ต่อไปเรามาดูแบบที่2กันบ้าง แบบที่2คืออ่านออกเสียงแค่1พยางค์เท่านั้น ก็คือคำว่าหนาว อ่านว่าหนาว เหรียญ อ่านว่าเหรียญ ยา อ่านว่ายา ที่อยู่ อ่านว่าที่อยู่ เด็กๆสังเกตไหมคะ จะเป็นหอนำอักษรต่ำเดี่ยวทั้งนั้นเลย เด็กๆสังเกตดีๆนะ เช่นคำว่าหนาว เห็นไหมคะ หอหีบน้ำนอหนู คำที่สองหอหีบน้ำรอเรือ คำที่สามหอหีบน้ำยอยักษ์ คำที่สี่หอหีบน้ำยอยักษ์เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ ต่อไป คุณครูมีข้อระวังให้เด็กๆดีๆ เด็กๆสังเกตดีๆนะ ข้อระมัดระวังของคุณครูก็คือ ถ้าเด็กๆเห็นคำควบกล้ำเป็นพยัญชนะรอเรือ เด็กๆต้องดูพยัญชนะตัวแรกดีๆ ถ้าพยัญชนะตัวแรกไม่ใช่หอหีบ เด็กๆดูดีๆนะ ถ้าพยัญชนะตัวแรกไม่ใช่หอหีบ คำนั้นจะเป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ทันที แต่ ถ้าพยัญชนะตัวแรกเป็นหอหีบคำนั้นจะเป็นอักษรนำเด็กๆดูตัวอย่างคุณครูนะ ตัวอย่างที่1คำว่ากราบ คำว่ากราบ พยัญชนะตัวแรกเป็นกอไก่ กอไก่ควบกล้ำกับรอเรือ มันอ่านออกเสียงตัวรอเรือไปด้วย จะเป็นคำควบกล้ำแท้ทันที แต่ ถ้าข้างหน้าเป็น จอ จาน จะเป็นคำควบกล้ำแท้ไหมลูก ถ้าควบกล้ำกับรอเรือแท้ไหมคะ ไม่แท้ เก่งมาก เรามาดูคำที่สอง คำว่าหรูหรา หรูหราคำควบกล้ำเป็นหอหีบกับตัวรอเรือ พยัญชนะตัวแรกเป็นหอหีบ หอหีบเป็นอักษรนำหรือเป็นคำควบกล้ำ เก่งมากค่ะ หอหีบเป็นอักษรนำไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะ หรูหราจึงจัดอยู่ใน อักษรนำนะคะ ต่อไป มีตัวอย่างประโยคอักษรนำมาให้เด็กๆดูเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูประโยคแรกกันเลย หน่อยชอบรับประทานองุ่น หน่อยชอบรับประทานองุ่น เด็กๆเห็นตัวหนังสือสีแดงคุณครูไหมคะ จะเป็นหอนำอักษรต่ำทั้งนั้นเลย แต่คำว่าองุ่น องุ่นออะอะ หองออุนองุนงุนไม่เอกงุ่น ประโยคที่สองถนนเส้นนี้อันตรายมาก ถนนเส้นนี้อันตรายมาก คำสีแดงของคุณครูคือคำว่าถนน เห็นไหมคะทออะทะ หอนอโอนอหนน ประโยคที่สาม แนนเปิดร้านขนมหวาน แนนเปิดร้านขนมหวานคำอักษรนำของคุณครูก็คือคำว่าขนมหวาน ต่อไปประโยคที่สี่หมิวเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนานหมิวเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน อักษรนำของคุณครูมีคำว่าหมิว อย่าง สนุก แล้วก็สนานเก่งมากค่ะเด็กๆเด็กเรียนไปทั้งสองคำแล้วก็คือคำควบกล้ำแท้และไม่แท้ แล้วก็คือคำที่มีอักษรนำคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆจะสามารถแยกคำควบกล้ำแท้ไม่แท้และคำที่มีอักษรนำได้ไหม คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆลองทำ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้คำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้คำไหนเป็นอักษรนำเรามาดูกันเลย เดี๋ยวอันนี้ข้อแรกข้อนี้เรามาทำพร้อมกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 คำแรกคือคำว่าเศรษฐี คำที่สองคือคำว่าจมูก คำที่สามคือคำว่ากล้วย เด็กๆดูนะคำว่าเศรษฐี จมูก คำว่ากล้วย คำไหนเป็นอักษรนำ คำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้ คำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิด 30 วินาที เริ่มเลย ติ๊กตอก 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 คำไหนนะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ คำว่าเศรษฐี คือคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะสอศาลาควบกล้ำกับตัวรอเรือ ต่อไปคำว่าจมูก เป็นอักษรนำ เพราะว่ามันมีตัวอะไรนำนะ หอหีบนำมอหมา คือคำว่ากล้วย กล้วยกอไก่กับตัวลอลิงควบกล้ำกัน อ่านออกเสียงไปพร้อมกัน จึงจัดอยู่ในคำควบกล้ำแท้ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไป คุณครูจะให้เด็กๆ ฝึกลองคิดและลองทำในสมุดดูนะคะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆวาดรูประบายสี ถ้าคำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้ ให้ระบายพื้นหลังเป็นสีชมพู คำไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ระบายพื้นหลังเป็นสีเหลือง คำไหนเป็นอักษรนำ ระบายพื้นหลังเป็นสีเขียว สีเขียว เขียวเข้ม เขียวอ่อน เขียวขี้ม้า เขียวอะไรก็ได้นะคะ ให้คุณครูรู้แค่ว่าเป็นสีเขียวก็พอ ระบายตามตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างในข้อ 1 เลยนะคะเด็กๆ การบ้านของคุณครูจะมีทั้งหมด 4 ข้อใหญ่ 12 ข้อย่อย ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งลงไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ เพราะทุกครั้งที่เด็กๆถ่ายรูปส่งลงไลน์ให้คุณครูดู คุณครูให้คะแนนในการทำการบ้านครั้งละ 5 คะแนน ตอนนี้ถ้าเด็กๆคนไหนไม่ถ่ายลง ก็จะไม่มีคะแนนในส่วนที่ทำงานเลยนะคะ แต่เด็กๆสามารถทำงานแล้วถ่ายย้อนหลังมาให้คุณครูตรวจได้นะคะ ถ้าเด็กๆต้องการคะแนน ในท้ายคลิปนี้ คุณครูสรุปความรู้ทั้งหมดที่เรียนในคลิปนี้ไว้ในสไลด์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถมาอ่านทบทวนความรู้ดูได้นะคะ เด็กๆ วิดีโอจบแล้ว อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา ย